สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยายรักร้าย เช่นเคยนะคะนิยายรักร้ายนำเสนอผลงานของนักเขียน tayida grand วันนี้ทาสเสน่หารักร้ายตอนที่ 5 แล้วค่ะ ก่อนจะไปรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจด้วยนะคะช่วยกดไลค์ส่งสติกเกอร์กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนต่อไปค่ะ ทาสเสน่หารักร้ายตอนที่ 5 เสน่ห์ของเหมราชไมเลอร์คีน ร่างสูงๆที่ยืนรอเข้าแถวซื้อการ์ดสำหรับจ่ายเป็นค่าอาหารในฟู้ดคอร์ทแห่งนี้เป็นที่เตะตาของเหล่าสาวๆแปลกหน้าในบริเวณส่วนอาหารชั้นจีของห้างเมดิสันมากทีเดียว อาจจะเป็นเพราะรูปร่างที่สูงเกินมาตรฐานชาวไทยนั่นก็เป็นได้มันเลยทำให้เป็นจุดเด่นได้ง่ายดายยิ่งในเมืองเล็กๆแบบเชียงรายด้วยแล้วการที่คนหน้าตาหล่อเหลาโดดเด่นผ่านเข้ามานั้นย่อมกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนได้ดี แกแกล้งพวกฉันทำไมนางแก้วนี่แกจงใจใช่ไหม คนที่ยืนถือถุงหนังสือไว้เต็มสองมือนั้นหันมาคาดคั้นใส่แก้วเจ้าจอมด้วยสีหน้าโกรธจัดแต่หล่อนทำอะไรไม่ได้มากกว่าแสดงสีหน้ากราดเกรี้ยวออกมาใส่เด็กสาว เรื่องอะไรล่ะคะคุณสร้อย เรื่องที่ไม่ไปกินของหรูในคลับคิงสตันเวลหรือไม่ก็เรื่องดูหนังล่ะมีตั้งหลายเรื่องที่ฉันอยากแกล้งคุณฮะ แต่เอาไว้ก่อนเถอะแค่นี้คุณสองคนก็คงเหนื่อยแล้วถือดีๆสิคะหนังสือแต่ละเล่มราคาแพงมากเลยนะคะ แก้วเจ้าจอมยกมือกอดอกพลางตอบด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มกวาดสายตามองสองสีพี่น้องด้วยสีหน้าพึงใจไม่น้อยสร้อยแสงนั้นโกรธจนลำตัวสั่นเทาเห็นหล่อนกำหมัดแน่นส่วนส้มจีนนั้นเล่าหล่อนหอบหนังสือ 2-3 ถุงนั้นด้วยท่าทางทุลักทุเลมันค่อนข้างหนักเพราะถือไว้เยอะกว่าพี่สาวที่เอาไปถือแค่2ถุง สร้อยแสงนั้นชอบเอารัดเอาเปรียบเสมอไม่ได้เป็นแค่กับคนอื่นแม้แต่น้องตัวเองก็ยังไม่มีข้อยกเว้น นางแก้ว เรียกทำไมคะคุณสร้อยอยู่ใกล้กันแค่นี้เองฉันไม่ได้หูตึงซะหน่อย แล้วเรื่องซื้อเสื้อผ้านั่นล่ะ คุณอิ่มเป็นถึงภรรยาคุณหลวงของคุณพ่อคุณนะคะ ลูกสาวมาช้อปปิ้งทั้งทีใจคอจะไม่ยอมให้พกสตางค์มาเลยหรือไงคะ ขณะฉันแทบไม่มีรายได้อะไรพยอมยังให้ติดตัวมาเป็นพันสองพันเผื่อตกรถตกราจะได้หาทางกลับบ้านได้ถูก หรือว่าคุณแม่ของคุณสร้อยจริงๆแล้วไม่มีเงินเลยรวยแต่มะเขือ เด็กสาวลอยหน้าลอยตาพูดพลางขยับออกห่างจากรัศมีฝ่ามือของสองสี่พี่น้องนั่นเพื่อความปลอดภัยเธอยิ้มขบขันที่ยิ่งเห็นสร้อยแสงนั้นทำท่าราวกับกลืนยาขมลงคอหล่อนอ้าปากจะด่าตอบก็คงไม่ทันแล้วเพราะเหมราชนั้นเดินกลับมาตรงนี้พอดีหล่อนจำใจฝืนกลืนกล้ำขยับปากเป็นรอยยิ้มอย่างยากเย็นทีเดียว คุณสร้อยนั่นปวดท้องหรือเปล่าครับหน้าตาบิดเบี้ยวดูไม่ได้เลยนะครับ ไปเถอะครับห้องน้ำทางโน้นเดี๋ยวผมกับหนูแก้วจะนั่งรอที่โต๊ะโน้นนะ คำทักจากเหมราชทำให้แก้วเจ้าจอมอดหัวเราะไม่ได้หลุดเสียงพรืดออกมาจนสุดจะทนไหวสร้อยแสงส่งถุงหนังสือให้ชายหนุ่มก่อนจะคว้าผู้เป็นน้องสาวนั้นเดินลิ่วไปอย่างรวดเร็วท่ามกลางรอยยิ้มขบขันจากแก้วเจ้าจอม ไปกลั่นแกล้งเธอแบบนั้นระวังเถอะ พี่เหมไม่ได้อยู่ช่วยดูแลได้ตลอดเวลานะครับหนูแก้วระวังจะโดนพวกเธอเอาคืนเขาคลายรอยยิ้มลงเล็กน้อยก่อนจะเดินนำไปที่โต๊ะด้านในมุมหนึ่งของพื้นที่สวนอาหารแห่งนี้วางถุงหนังสือ 3-4 ถุงนั้นลงเก้าอี้ตัวหนึ่งหันมามองที่เธอ รอตรงนี้นะพี่จะไปสั่งผัดไทยให้หนูแก้วอยากกินไม่ใช่หรอครับ ค่ะ วางข้อศอกลงบนโต๊ะฝ่ามือเล็กเท้าคางมองร่างสูงๆนั่นจนหายไปปะปนกับผู้คนมากมายนั่นแต่ทำไมนะแก้วเจ้าจอมกลับเห็นเขาโดดเด่นอยู่คนเดียวบ้าจังถอนหายใจเฮือกก่อนจะตัดใจละสายตาจากร่างสูงๆนั้นได้ใช้เวลาหลายนาทีเหมราชดูเป็นชายหนุ่มที่มีพลังออร่าค่อนข้างสูงแตกต่างจากผู้คนมากมายนั่นเขาดูเป็นหนุ่มที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงทีเดียวเธอได้ยินพยอมพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆคุณเหมราชเธอเป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะ แล้วถ้าคุณหนูเกลียดคนเจ้าชู้พยอมว่าก็น่าจะทำใจแต่เนิ่นๆถ้าเขาจะมีภรรยาหลายคนเหมือนคุณพ่อ เพราะฐานะของบ้านเหมราชนั้นร่ำรวย เขายังมีธุรกิจอยู่ต่างประเทศเยอะแยะค่ะอีกอย่างคุณเหมราชนั้นอายุมากกว่าคุณหนูตั้ง 6-7 ปีเขาเรียนปริญญาโทแล้วคุณหนูของพยอมเพิ่งจะ15 ขวบเอง ผู้ชายเมืองกรุงเขามักมองสาวๆที่สวยๆหุ่นดีนมเป็นนมตูดเป็นตูดสวดทรงองค์เอวต้องมาก่อนหน้าตาเสียอีกนะคะสวยหวานน่ารักอย่างเดียวคงไม่พอละค่ะ ทำเหมือนฉันอยากจะได้เขางั้นแหละพยอมไม่เอาหรอกฉันจะเรียนหนังสือจะทำงานหาเงินเองผู้หญิงสมัยนี้ไม่มีใครคอยพึ่งพาแต่ผัวหรอกนะพยอมพยอมก็เหมือนกันอย่าคิดแต่คอยพึ่งพาคนอื่นเราต้องดิ้นรนทำมาหากินเองจะได้ไม่ต้องเจ็บใจ พยอมนั้นอึ้งไปแต่ก็บ่นพึมพำให้ได้ยินเบาๆว่า พยอมจะทำอะไรได้ล่ะคะ ชีวิตกำพร้ามาตั้งแต่เล็กๆ ถ้าไม่มีคุณกิ่งแม่คุณหนูเลี้ยงมา พยอมก็คงตายไปแล้ว ที่ไร่ที่นาก็ไม่มีให้ทำ จะมีก็แต่นาผืนน้อย ที่ตอนนี้ขายกินได้ก็คงอับอายขายหน้า พวกสาวๆที่เข้ากลุ่มไปนั่น ก็มีแต่ไปขายตัวให้พวกเสียกลัดมัน พยอมทำไม่ได้หรอกค่ะ พยอมขอเป็นทาสรับใช้แบบนี้ดีแล้ว นั่งคิดเรื่อยเปื่อยไปพลางถอนหายใจไปพลาง กว่าจะรู้ตัวอีกที เจสัสก็หวนคิดถึงการติดต่อเพื่อนๆของเธอ เธอพยายามติดต่อโค แต่ก็อดคิดไม่ได้ว่านี่มันเรื่องเหลือเชื่อ ที่เธออยู่ห่างไกลจากโคถึง3 ปีจากตรงนี้ และปีนี้ถ้าจำไม่ผิด โคเองก็อยู่อีกซีกโลกหนึ่ง แม้ว่าเขายังจะใช้เบอร์โทรเดิมนั่นก็ตาม เธอคิดไปว่าจะมีใครเชื่อล่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องเหลือเชื่อหรอกหรือไง มือถือสมาร์ทโฟนของเหมราชนั่นน่าจะพอให้คำตอบแก่เธอได้ แต่มันก็ไม่ประหลาดไปหน่อยหรอ ที่เธอรู้จักโคเกรสัน โดยที่ไม่เคยออกจากบ้านป่าในกลางดงกลางป่าของหุบเขาแห่งเวียงชัยนี้เลยสักครั้ง นั่นก็คงเป็นตลกแบบฝืดๆ เจซัสคิด พลางพ่นลมออกจากปากแรงๆ สองมือพลันยกมือขึ้นขยุมผมตัวเองอย่างลืมตัวจนมันยุ่งเหยิง เธอมักทำมันเพื่อผ่อนคลายความฟุ้งซ่าน เป็นอะไรไปหนูแก้ว หิวมากเลยใช่ไหมครับ มาแล้วครับผัดไทยกระทะร้อนๆ ความหอมหวนของอาหารที่ไม่ได้ลิ้มรสมานานนั้น ทำให้หญิงสาวนั้นเบิกตาโตก่อนจะยิ้มพอใจ ระวังหน่อยนะครับ มันร้อนมาก ให้พี่เหมป้อนไหม นี่ก็อีกคำที่ทำให้เธอแทบสำลักความหวาน ขยันอ่อยของผู้ชายคนนี้แก้วเจ้าจอมทำหน้ามึนตึง เธอหยิบช้อนกับส้อมค่อยๆละเลียดชิมผัดไทยกระทะร้อนที่มาตั้งบนโต๊ะทั้งสองถาดขนาดย่อม นี่การ์ดครับคุณสร้อย เดินเลือกได้เลยนะครับ มีอาหารเยอะแยะให้เลือก เขาหันไปส่งการ์ดที่ซื้อมานั่นให้กับสองสาวคนละใบ โดยแทบไม่ได้ละสายตาจากใบหน้ารูปไข่ของแก้วเจ้าจอมได้เลย อย่าใส่พริกเยอะนะหนูแก้ว เพิ่งหายป่วยอย่าเพิ่งกินเผ็ดครับ เขาเลื่อนขวดน้ำพร้อมคำเตือน แต่คงช้าไปแล้วแก้วเจ้าจอมนั้นคลุกเคล้าพริกป่นลงไปจนพอใจ แววตาห่วงใยแบบนี้ มักทำให้เด็กสาวอย่างแก้วเจ้าจอมนั้นหยุดชะงักความคิดลงชั่วคราว สำนึกได้ว่าเวลาอยู่ใกล้เขาแล้ว แก้วเจ้าจอมเหมือนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง น่าแปลกจริงๆ แก้วเจ้าจอมนั้นผูกพันกับชายหนุ่มคนนี้ แต่เจสัสไม่ใช่ เธอคิดว่าเขาเป็นน้องชายด้วยซ้ำวัยแค่23เศษ เทียบเท่ากับจีซุดพอดี เธอลืมตัวไปเมื่อหวนคิดถึงน้องชายคนเดียวในชีวิต ป่านนี้จีซุดจะเป็นอย่างไร หลังจากเสียพี่สาวไป อาปากสิครับพี่เหมป้อนนะ คำอ่อนโยนนี้ทำให้เด็กสาวโลกสวยอย่างแก้วเจ้าจอมทำตามอย่างว่าง่าย ดวงตาสีน้ำตาลอ่อนใสกำลังละลายเธอจนกลายเป็นวุ้นไปแล้วอาปากรับสิ่งที่ชายหนุ่มป้อนถึงปากด้วยใบหน้าที่แดงเรื่อ มันลามเลียมไปถึงลำคอเลยทีเดียว เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวพี่เหมจะกินเองหนูแก้วกินไม่ได้แน่พริกเยอะขนาดนั้นเขาเลื่อนส่วนจานของตัวเองมาตรงหน้าของเธอส่วนจานของเธอนั้นกลับกลายเป็นของเขาโดยปริยายแก้วเจ้าจอมจ้องหน้าคมคายของเขาอย่างหลงลืมตัว นี่ฉันเป็นง่อยหรือเปล่าล่ะ ไม่นะ หนูแก้วแค่อยากตามใจพี่เหมคนแอบอ้างนั้นยิ้มกลิ่มในสีหน้าหากแต่แก้วเจ้าจอมนั้นพยักหน้ารับอย่างยินยอม ก็ได้ค่ะคุณเหมราชกินเสร็จแล้วเรากลับเลยนะคะ ไม่ได้พี่เหมจะพาไปซื้อเสื้อผ้าไงล่ะครับ ที่บ้านมีเยอะแล้วค่ะไหมเนื้อดีทั้งนั้นไม่ต้องซื้อใหม่ให้เปลืองสตังค์ ทำไมต้องแกล้งสองคนนั่นด้วยล่ะหนูแก้วเขาถามด้วยแววตาที่รู้ทันความคิดของเด็กสาวทุกอย่าง แค่รำคาญค่ะ ไม่เอานะพี่เหมจะซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่ๆแฟชั่นทันสมัยเวลาไปไหนจะได้สะดวกไม่ต้องสวมผ้าซิ่น มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร คนที่โน่นมีแต่แต่งตัวแบบนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็คิดว่ารอคุณพ่อกลับมา ฉันจะขอท่านเรียนต่อโดยไม่ต้องแต่งงานกับคุณ หัวคิ้วเข้มคู่นั้นขมวดเข้าหากันนิดๆหากแต่สีหน้าไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ทำไมเกิดจะมาเปลี่ยนใจเอาตอนนี้ล่ะเห็นอยากแต่งงานกับพี่ตั้งแต่ยังไม่จบป.6 เลย แก่แดดแก่ลม คนก้มหน้าเคี้ยวอาหารในปากนั้นหลุดคำออกมาเบาๆแต่พอเจอรอยยิ้มที่ทำให้แสบตานั้นก็ได้แต่ปล่อยแกล้มให้ร้อนเผล่าอย่างนั้นแกล้งชักสีหน้ากลบเกลื่อนด้วยความอับอาย วัยรุ่นน่ะรู้จักไหมคะคุณเหมราช ฮอร์โมนกำลังเปลี่ยนแปลงนมเริ่มตั้งเต้าเมนก็เริ่มมีอะไรอะไรก็ทำให้ว้าวุ่นสับสนได้หมดละค่ะคุณจะมาถือสาเด็กๆได้ยังไงล่ะ ตอนนี้เพิ่งได้สติก็เลยคิดว่าจะหาอะไรทำที่ดีกว่าการมีสามี คำนี้ทำให้เขายิ่งยิ้มขบขำมากขึ้น ไม่กลัวคุณอิ่มจันสุดารังแกหรือไงแต่งงานกับพี่เหมแล้วก็จะได้ไปพ้นหน้าแม่ของสร้อยกับส้มไงล่ะ คนที่ค่อยๆตักป้อนใส่ปากนั้นพูดเสียงเหนื่อยอ่อนราวกับพูดคุยเรื่องดินฟ้าอากาศและยังคงหยอดใส่คำหวานพลาพลาวนั่นใส่ดวงตาของเธอด้วยท่าทีเข้าใจในทุกอย่างทอดถอนใจด้วยความอดทนสุดๆเจ้าหนุ่มคนนี้น่าตายจริงๆ แก้วเจ้าจอมนั้นได้แต่ใจสั่นหวิวสายตาแบบนั้นเอามีดมาแทงกันเลยดีกว่าไหมมันวิบวับและหวานเสน่ห์อย่างพ่อหนุ่มคลั่งรักทำใจให้ตายก็ไม่อยากจะเชื่อแก้วเจ้าจอมเพิ่ง15ปีเธอสวมใส่ยกทรงขนาด B75 หน้าตาถึงจะหมดจดงดงามประสาเด็กสาวใสที่พื้นเพมาจากมารดาที่สวยระดับนางงามประจำตำบลก็ตามที พอพอค่ะคุณเหมราชฉันอิ่มแล้วค่ะ เธอผละออกห่างเพื่อส่ายหน้าเมื่อเขายื่นช้อนที่ตักผัดไทยนั้นยื่นมาใกล้ปากอิ่มที่ตอนนี้มันวาวด้วยอาหารที่กินลงไปนั่นลิ้นเล็กๆแลบเลียขอบปากพลางหันไปหยิบกระดาษมาซับแตะมุมปากเบาๆยกน้ำดื่มตามไปจนอิ่ม อิ่มแล้วล่ะครับหนูแก้ว ค่ะ ตาพี่เหมบ้าง คะ จานผัดไทยที่มีพริกที่แก้วเจ้าจอมนั้นใส่ไว้เยอะนั้นถูกเลื่อนไปตรงหน้าเธอพร้อมกับช้อนและส้อม ป้อนพี่เหมไงล่ะครับพี่เหมป้อนหนูแก้วแล้วนี่ตอนนี้ก็ตาหนูแก้วป้อนพี่เหมบ้าง คนพูดนั้นกลั้นรอยยิ้มจนแก้มแทบแตกแต่คนฟังนี่สิอ้าปากตาค้างอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง นี่ยังไงล่ะของฟรีไม่มีในโลกเธอคลางในลำคอพลางกลืนน้ำลายที่เริ่มขมจัดลงไปหางตาเหลือบแลไปทางหนังสือนับสิบยี่สิบเล่มที่วางอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าพ่อหนุ่มเจ้าเล่ห์คนนี้จะคิดมันทบต้นทบดอกไปกี่สิบเท่าเท่าไหร่กัน เธอไม่น่าใจร้อนเลยนะแก้วเจ้าจอมให้ตายสิเธอพลาดอย่างไม่น่าให้อภัย ดังนั้นเวลาต่อมาสิ่งที่สร้อยแสงกับส้มจินได้เห็นเต็มสองตาก็คือภาพเด็กสาวนั้นเอียงคอนิดๆตักผัดไทยในจานนั้นป้อนชายหนุ่มถึงปากด้วยท่าทีหวานชื่นรอยยิ้มขัดเขินกับสองแก้มที่แดงเรื่อมันทำให้สร้อยแสงแทบปล่อยมือจากชามสลัดและสปาเกตตี้ของตัวเองลงร่วงกระจายกับพื้นหันมาที่น้องสาวระเบิดเสียงด่าทอราวกับทนเห็นภาพบาดตานั้นไม่ไหวอีกแล้ว แกนางแก้วนางเด็กผีนางเด็กนรกส่งมาเกิดนางลูกพ่อแม่ระยะอายนางร่านไพศยานาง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  พี่สร้อยคะระวังค่ะชามก๋วยเตี๋ยวของส้ม น้องสาวพยายามหลบเลี่ยงแต่ทว่าคงไม่ทันการพอพี่สาวนั้นกระทืบปลายเท้าส้นสูงนั้นลงบนหลังเท้าของหล่อนเต็มแรง ชามก๋วยเตี๋ยวร้อนๆร่วงกระจายกับพื้นท่ามกลางสายตาตกตะลึงของคนรอบๆสองหญิงสาวพี่น้องตกอยู่ในความสนใจของทุกคนในสถานที่แห่งนี้โดยไม่ได้นัดหมายกัน แต่สิ่งเหล่านั้นทำอะไรสองคนนั้นไม่ได้เลยเหมราชแทบไม่ได้ยินอะไรสักอย่างในโสตประสาทเขาอ้าปากคอยรับการป้อนอาหารจากคนหน้าแดงเรื่อตรงนี้ด้วยความพอใจจนต้องยิ้มใส่ตาคู่นี้หลายต่อหลายครั้ง <laughs> ต่อไปส้มจะไม่ไปไหนกับพี่สร้อยอีกแล้วทำให้ส้มขายหน้าส้มอายนะส้มไม่ได้หน้าหนาแบบพี่สร้อยซะหน่อย <laughs> พนักงานทำความสะอาดเร่งเข้ามาดูแลไม่ให้ทุกอย่างแย่ลงมากไปกว่านี้ส้มจีนร้องไห้ออกมาด้วยความอับอายแสนสาหัสหล่อนเดินหนีพี่สาวไป ไปหาซื้ออาหารมาใหม่คราวนี้หล่อนไม่กล้าที่จะไปนั่งใกล้พี่สาวอีกแล้วเลือกที่จะนั่งกินคนเดียวสร้อยแสงนั้นทรุดนั่งไปพลางใช้กระดาษทิชชู่เช็ดสองขาที่ร้อนเผาจากการถูกน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนั้นลวกจนแดงเป็นปื้นไปหมด หล่อนกัดฟันด้วยความแค้นใจไปเสียทุกอย่างผ้าบาดตานั่นก็ด้วยสมองสองมือนั้นตีบตันไปหมดแล้วหล่อนจะหาทางเอาคืนแก้วเจ้าจอบได้อย่างไรในเมื่อเหมราชนั้นอยู่ตรงนี้ทั้งคนท่าทางเขาจะเอาใจเด็กเปรตคนนี้จนออกนอกหน้าเสียด้วยสิ ยิ่งคิดยิ่งเจ็บใจมากขึ้นทุกที